เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
ยังไม่ได้พูดสายสิญจน์มาสายสิญจน์
สายสิญจน์มาเอาสายสิญจน์มา
มันย่างได้สายสิญจน์แต่ไม่เห็นหัวขวา
ได้สายสิญจน์มา
หาหัวขวา
มารับมาทางนี้
อะไรเก้านาที
เอาให้ให้ทางนี้ทางนี้ ดันนี่ค่อยดันดันสายเสา นะไอ้นวล
นวล
นวลมานี่
นวลมาจับเสา
นวลมานี่ นวลไม่นวลนวลจับสายสิญจน์ จับสายสิญจน์ เอาเวลาอะไร
จับเวลาจับเวลาคนนึงบอกว่า
เอาเวลาอะไร
มันจะตกหลุมไหม
ให้เห็นให้เห็นจะผ่านมา
กิ่งมะขามเอ้ยกูหมอตัดมึงเลย
แล้วแล้วเอาก็ทีนี้เบียร์บุ้งหัวทีนี้ยังดูอีกเด้อ เอาผูกไซนั่นต้อง อืม ม้วนก่อนอันนี้สาวเอก ม้วน ดูอีสาวโท
มานี่กูถ่ายวิดีโอเหรอวะมึงก็ไปกดรูปภาพกูเนาะ กูไปกดวิดีโอเหรอวะ ดีนะกูอ่านออกวิดีโอ
ออกเลยโดนแน่
ตาค่ะ
ทีนี้ก็ไปพี่เลื่อนไปต้นนู้น
อ๋อต้น
เราผู้หญิงไป
เอาหนูจับ
ผู้หญิงไปโยงโยงไปนู่นเลย
ผู้หญิงไปนู่นอ้าวไปทางไหนอีก ตัดมีมีดมีดกระตวดได้มีมีดไหม
ตัดเลย
ขาด ไปมัดต้นนู่นอีก
แม่ แม่ใหญ่พลือ
ให้ฉันถือเนาะ
อย่างม้วนคอยจับไปก่อน
ไปทางนู้น ยายหวังก็ไปถั่วหางคนนู้น ไกลๆ อย่าดึงแรงนะเดี๋ยวถอยหลัง ตัวตัวใหญ่ๆ งวยไม่เป็นนี่เนี่ย เอ็งยังนักนักก็ขาดลวดขาด ไอ้นางจับ ไปยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว อ้าว
โอ้โห
โอ้ยนู่นเด้อสามตัวสามตัวพี่น้องพี่น้อง
อย่าง เออ
เห็นไหมเห็นไหม
เออ
พี่น้องดูเด้อพี่น้องอย่าบอกใคร
เด้ อ สี่เก้าเก้า
เจ้าของบ้านเจ้าของบ้านเอาเด้อ
ไปบ้ามึงก็ดูปลาแล้วนะ
อยู่กับปากไฟน่ะนะ
เออเออ อ่ะไปเมื่อพี่น้องมาเมื่อทุกคนเออ
ป้าไม่แปลกใจทำไมสายสิญจน์นี่เหนียวกันนี่เนาะ
เร็วเนี่ย
เสียมเสียมมา